สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อคิดสอนใจมาฝากกันค่ะ มีแฟนเป็นพยาบาล พอเห็นสิ่งที่เธอหยิบออกมาผมตกใจมากจนไม่กล้ากลับบ้าน เมื่อไม่นานมานี้เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า ผมอายุ สามสิบสี่ ปีหย่าขาดกับอดีตภรรยาของผมเมื่อปีที่แล้ว เหตุเพราะอดีตภรรยามีชู้ในช่วงที่ผมไม่ได้อยู่บ้าน เพื่อนของผมจับได้และบอกข่าวร้ายนี้กับผม ผมและอดีตภรรยามีลูกชายด้วยกันเพียงหนึ่งคน อายุหกขวบ ผมเป็นฝ่ายที่เลี้ยงดูลูกชายหลังจากหย่าขาดกันแล้ว ผมเลี้ยงลูกชายด้วยตัวคนเดียวมาปีกว่า ผมได้คบกับแฟนใหม่ของผมเมื่อสองเดือนที่แล้ว เธอเป็นพยาบาล เคยแต่งงานมาแล้ว และหย่าขาดกับแฟนเก่าของเธอ เนื่องจากแฟนเก่าใช้ความรุนแรงกับเธอ เพราะเราทั้งสองคนต่างเคยมีชีวิตคู่ที่ล้มเหลวมาก่อน และมีนิสัยที่คล้ายกัน ดังนั้นเราจึงกลายมาเป็นแฟนกัน หลังรู้จักกันได้ไม่นาน เราสองคนเข้ากันได้เป็นอย่างดี เมื่อได้คุยแล้วรู้สึกถูกคอมากเลย ความรักของเราจึงหวานฉ่ำไม่แพ้ใคร ผมทำงานในด้านของการเขียนบทความ เป็นคนชอบคิดมาก ส่วนเธอเป็นพยาบาล เป็นคนใจเย็นและมีเหตุผล ถึงเธอจะไม่มีลูก แต่เธอก็ดีกับลูกชายของผม อย่างกับลูกแท้ๆของตัวเอง เธอเป็นคนนิสัยดี เข้ากับลูกชายของผมได้เป็นอย่างดี แต่ล่าสุดได้เกิดเรื่องหนึ่งขึ้นมา ทำเอาผมถึงกับรู้สึกเขิน และเกิดความรู้สึกกลัวเธอขึ้นมา จนผมต้องหนีมานอนในที่ทำงานและไม่กล้ากลับบ้าน ปกติผมเป็นคนที่มีสุขภาพดี ไม่ค่อยเป็นหวัด แต่ล่าสุดผมติดไข้หวัดจากเพื่อน ทีแรกนึกว่าทานยาแล้วก็คงจะหายดี แต่ไม่คาดคิดว่าอาการจะหนักขึ้นเรื่อยๆ จนต้องนอนพักผ่อน พอตอนเย็นแฟนใหม่ผมกลับมาบ้าน พร้อมกับกล่องยา มียาและมีเข็มฉีดยามากมายอยู่ในนั้น เห็นเธอหยิบเข็มฉีดยาออกมา เตรียมจะฉีดยาให้กับผม ผมตกใจ กระโดดออกจากเตียงลงมา ขอร้องกับเธอว่าผมจะไม่ฉีดยา เพราะผมเป็นคนกลัวเข็มฉีดยาสุดๆ ผมขอร้องจนในที่สุดเธอก็ยอมไม่ใช้เข็มฉีดยากับผม และให้ผมกินยาแทน และต่อมาในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมก็รีบไปทำงานที่บริษัททันที และได้นอนในที่ทำงานคืนหนึ่ง ตอนนี้ผมกำลังลังเลอยู่ว่าจะกลับบ้านดีไหม พอนึกถึงภาพที่เธอกำลังจับเข็มมาฉีดยาให้ผม ผมก็รู้สึกกลัวขึ้นมาทันที ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลไลเกอร์ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืม แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ